และนี่คือหมู่บ้านแห่งสายน้ำอายุกว่า 1,300 ปี และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเวนิสแห่งตะวันออก ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกในช่วงปลายศตวรรษที่ 9 และที่นี่คือหมู่บ้านแห่งสายน้ำ Wuzhen มณฑลเจ้อเจียง ประเทศจีน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A ถือเป็นคะแนนสูงสุดและเป็นที่เที่ยว unseen ของจีน บอกเลยว่าสวยจึ้งตาจึ้งใจ ค่าเข้าคนละ 150 หยวนหรือประมาณ 750 บาท เข้ามาข้างในหมู่บ้านคือใหญ่มาก ไปเริ่มด้วยกิจกรรมยอดฮิตนั่งเรือชมเมือง แนะนำโคตรดี เป็นเรือไม้โบราณแบบจีน แบบไร้เครื่องยนต์แรงคนล้วนๆ นั่งชมวิวชิลๆแบบคนสวยๆ ถ้ามากับคนรักในหน้าหนาวนะ บรรยากาศมันได้ 40 นาทีที่อยู่บนเรือเป็นเวลาที่ผ่านไปเร็วมาก เพราะวิวของสองฝั่งคลองคือว้าวมาก น้ำคือใสจนเห็นหมูเด้งไม่มี ได้เวลาเทียบท่าและใช้แรงตีนเดินครับ ว่าอยู่บนเรือวิวดีแล้ว แล้วนี่คือภาพที่บนฝั่งจึ้งเลยเด้ บรรยากาศคล้ายๆตลาดน้ำอัมพวา ใช่เหรอ ย้ายไปเดินในเมืองกันบ้างดีกว่า บรรยากาศจีนจีนเป็นตรอกซอกซอยเล็กๆ หน้าตาแบบเมืองเก่า ไม่เก่าได้ไง อายุ 1,300 ปี มีทั้งร้านขายของขายอาหาร หน้าตาเหมือนโรงเตี๊ยมที่เราเห็นกันในหนัง ช้อปปิ้งแวะกินข้าวซื้อของฝากที่นี่มีครบ ถูกใจสายชิมช็อป แต่คนแอบเยอะไปนิดนึง ของเขาดีคนเลยอยากมาเที่ยวไง ใครที่มาแล้วผมอยากให้อยู่ถึงเย็น วิวกลางคืนจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ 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 เมืองจะสว่างไสวไปด้วยแสงไฟ สวยอากาศเย็นๆ บรรยากาศดีกว่าตอนกลางวันซะอีก การมาเที่ยวที่นี่ผมแนะนำให้เผื่อเวลาอย่างน้อย 4 ชั่วโมง เพราะพื้นที่กว้างมาก และจุด hotspot เพียบ แนะนำให้หิ้วท้องมาหาอะไรกินที่นี่ ทั้งอาหารท้องถิ่นและร้านอาหารดีๆมีให้เลือกจุใจ Wuzhen อยู่ห่างจากตัวเมืองเซี่ยงไฮ้เพียง 1 ชั่วโมง 40 นาที ใครมีไปเซี่ยงไฮ้และยังเหลือเวลาลองแวะไปเห็นกับตานะครับ